สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของพรรคส้มในการเลือกตั้งซ่อมนะครับสสเขต1จังหวัดพิษณุโลกว่ามันมีเหตุการณ์อะไรมีกระแสอะไรทำให้โพลที่จัดทำโดยนั่นแหละนะฮะถึงได้เป็นโพลหน้าแหกเป็นโพลที่ออกมาชี้ชัดนะครับว่าพรรคส้มเนี่ยจะชนะถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายนะครับก็แพ้กันชนิดที่เรียกว่าคุณสรยุทธ์ต้องใช้คำว่าแพ้ยับนะฮะก็ต้องบอกนะครับว่ากระแสของการถูกล้อว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าในโลกโซเชียลเนี่ยก็น่าจะเป็นกระแสหรือนัยยะสำคัญอันดับหนึ่งที่ทำให้พรรคส้มแพ้ในการเลือกตั้งเรื่องนี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อคุณสสแก้วตาขาล็อก <laughs> ไม่ใช่คุณแก้วตาสสพรรคส้มนะครับได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องเรียกร้องสิทธิ์ให้กับแรงงานพม่า6ล้านคนให้มีสวัสดิการนั่นนู่นนี่รวมไปถึงมีบัตรประชาชนสามารถเลือกตั้งได้เหมือนกับคนไทยเรื่องนี้นะฮะถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อวันแรงงานเนาะการรวมตัวการชุมนุมประจำปีของสหภาพแรงงานที่ไปชุมนุมกันมันก็ทำให้เราเอ๊ะว่าเอ๊ะทำไมมีแรงงานพม่าไปร่วมชุมนุมด้วยแล้วก็มีภาพหลุดของสสพรรคส้มหลายคนที่ไปพบปะพูดคุยกับแกนนำแรงงานพม่าจนมีเสียงนินทาว่าการที่พรรคส้มต้องการให้แรงงานพม่า6ล้านคนมีบัตรประชาชนแล้วก็สามารถเลือกตั้งได้ก็เพราะว่าพรรคส้มนี้นะครับไม่สามารถที่จะหาเสียงมาเพิ่มเติมให้มันมากกว่า14ล้านเสียงได้อีกแล้วหลังจากที่ดูสถานการณ์มาสักระยะหนึ่งการจะไปดึงเสียงมาจากสลิ่มเฟส1ซึ่งเขาก็แบ่งกันชัดเจนแล้วว่าเอ้ยมันมีสลิ่มเฟส1ที่ยังอยู่ในอุดมการณ์เดิมแล้วก็มีสลิ่มเฟส2ที่มาร่วมด้วยกับพรรคส้มแล้วก็มีแดงบางส่วนนะครับที่ยังอยากจะใช้อุดมการณ์ในการต่อสู้ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ได้เลือกแนวทางในแบบที่พรรคเพื่อไทยเลือกก็คือแนวทางที่จะนำพาประเทศทุกคนเนี่ยไปด้วยกันทีนี้เสียงมันไม่พอนะครับมันได้แค่14ล้านเสียงได้สสแค่151คนแล้วก็ไม่รู้ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจากกระแสที่ดู drop ลงเนี่ยจะทำให้พรรคส้มเนี่ยสามารถที่จะได้สสเกิน250คนเพื่อเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้หรือไม่ก็เลยมีการนินทาว่าอ๋อที่ต้องการจะให้แรงงานพม่าเนี่ยที่เห็นไปสุมหัวพูดคุยกันเนี่ยนะฮะก็จะให้สิทธิแรงงานพม่ามีบัตรประชาชนสามารถเลือกตั้งได้แล้วก็จะได้เสียงของแรงงานพม่าส่วนเนี้ย6ล้านคนเนี่ยมาเพิ่มจาก14ล้านคนก็เป็น20ล้านคนอย่างนี้หรือเปล่านินทากันในโลกโซเชียลอันนี้จริงไม่จริงก็ไม่ทราบได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็คือประเด็นแรกเลยที่ทำให้น่าจะนะครับทำให้พรรคส้มเนี่ยนะครับพ่ายแพ้การเลือกตั้งซ่อมเขต1จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยอย่างยับเยินแม้ว่าคุณช่อจะออกมาพยายามพูดปลอบใจว่าอ๋อที่เลือกตั้งซ่อมเนี่ยแพ้เพราะว่าคนไม่ได้กลับมาเลือกตั้งไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหนุ่มสาวที่ไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งด้วยก็เลยทำให้ขาดคะแนนเสียงตรงนี้ไปซึ่งผมคิดว่านะฮะการพูดแบบนี้มันเหมือนเหมารวมไปหน่อยเหมารวมที่ว่าก็คือเอ้ยคุณไปเหมารวมได้ยังไงว่าคนที่ไม่ได้กลับมาเลือกตั้งหรือไม่ได้เลือกตั้งล่วงหน้ากลุ่มคนที่ไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยทุกคนจะมาลงคะแนนเสียงให้กับพรรคส้ม จริงไหมมันเป็นการเหมารวมไปหน่อยนะครับซึ่งข้อนี้ผมคิดว่าอ่ะโอเคถ้าอยากจะพูดปลอบใจตัวเองด้วยเหตุผลนี้ก็แล้วแต่ก็อันนี้คือประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ ช่วงน้ำท่วมต้องบอกว่าพรรคส้มเนี่ยโชคร้ายมากเลยตั้งแต่การเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดราชบุรีกำลังจะไปได้ดีนะส่งสรรพกำลังส่งสสหล่อๆเท่ๆทุกคนไปช่วยกันหาเสียงในราชบุรีแต่ดันนะครับมาเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมและตัวเองก็คิดว่าไม่ต้องไปช่วยหรอกเราเอาสรรพกำลังไปหาเสียงดีกว่าไปโชว์หน้าโชว์ตาไปขึ้นรถแห่ไปพูดอ้อนๆเดี๋ยวคนเขาก็จะลงคะแนนเสียงให้ไปไปมามาคนกลับมองว่าอุ้ยแบบนี้มันเห็นแก่ตัวนะคุณอยากจะชนะอย่างเดียวจนไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนเลยแม้แต่ข้าวแม้แต่น้ำคุณก็ไม่เอาไปแจกไม่เอาไปช่วยเหลือมาอ้างว่ากำลังเลือกตั้งอยู่ในระยะเวลา180วันเนี่ยห้ามแจกห้ามให้ของขวัญอะไรซึ่งพูดอย่างเงี้ยนะครับมันแสดงความโง่มากนะ แบบถ้าไม่คือ <laughs> แต่ ผมจะให้เครดิตว่าคุณไม่ใช่คนผมจะให้เครดิตคุณว่าคุณเป็นคนมากกว่านะครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญนะครับได้มีข้อยกเว้นว่าการให้ของขวัญหรือการแจกของเนี่ยภายใน180วันในระยะเวลาเลือกตั้งเนี่ยเขามีข้อยกเว้นให้ในสถานการณ์ที่มันเกิดอุทกภัยอย่างเช่นน้ำท่วมไฟไหม้หรือเกิดโรคระบาดเนี่ยเขายกเว้นครับเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ลองไปศึกษารัฐธรรมนูญให้ดีก่อนจะพูดจะได้ไม่ดูขนาดนี้แต่ถ้าไม่นะครับรู้อยู่แล้วแต่ว่าพูดเอามันไปอย่างนั้นผมก็ต้องบอกว่าอันนี้คือการ อันนี้คือประเด็นที่2นะซึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่าไอ้ส่วนแรกก็คือคนจะโมโหเรื่องการที่พรรคส้มเนี่ยพยายามที่จะให้สวัสดิการแรงงานพม่าอันนี้คือความโกรธอันดับหนึ่งส่งผลให้การเลือกตั้งทั้งในราชบุรีในพิษณุโลกเนี่ยแพ้ยับเยินแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็คือมาด้อยค่าคนที่ไม่ได้เลือกพรรคตัวเองซื้อเสียงบ้างล้าหลังบ้างเป็นไดโนเสาร์บ้างนะไม่ได้มองว่าปัญหาของตนเองอ่ะจริงๆคืออะไรไม่ได้มองว่าประชาชนเนี่ยมองเห็นพรรคตนเองนะเป็นแบบไหนการที่จะเอาภาพของคนรุ่นใหม่เอาภาพของการเมืองใหม่ความก้าวหน้ามาโปะทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะเหมือนคนไม่อาบน้ำและแต่งตัวดีซึ่งคุณจะแต่งตัวดีขนาดไหนแต่ตัวคุณเหม็นเดินผ่านใครเห็นไกลๆอาจจะรู้สึกว่าหล่อสวยแต่พอเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วได้เห็นจริงๆได้รู้สึกจริงๆเนี่ยมันก็ต้องได้กลิ่นเพราะคุณไม่อาบน้ำคุณไม่ใช่เนื้อแท้ไม่ใช่คนที่สะอาดโดยเนื้อแท้แต่เป็นคนที่สะอาดโดยภาพลักษณ์รูปลักษณ์แล้วสิ่งที่มันทำให้พรรคส้มเนี่ยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ในสายตาคนที่ไม่เลือกนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคนเลือกเขาจะมองยังไงแต่ผมพูดได้ในฐานะคนที่ไม่ได้เลือกว่าภาพลักษณ์ของพรรคส้มในสายตาคนที่ไม่เลือกเนี่ยมันเป็นภาพของคนที่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นคุณจะเห็นเลยว่าเวลาไปหาเสียงแต่ละครั้งแต่ละทีเขาจะหาเสียงโดยการมุ่งเป้าไปที่ไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีมาเลือกฉันสิฉันดีแต่ว่าเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนโยบายหรือว่าสิ่งที่เขาจะทำจริงๆเลยว่ามันเป็นโมเดลยังไงเลือกฉันก่อนแต่ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันจะใช้วิธีไหนในการที่จะทำให้มันก้าวหน้าซึ่งฉันก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันแต่มาเลือกก่อนแล้วลองเลือกไปแล้ว2สมัยอย่างหมออ๋องเนี่ยนะฮะก็เขาก็คงคิดได้แหละว่ามันก็ราคาคุยเพราะงั้นเนี่ยนะครับการหาเสียงโดยการด่าคนอื่นห แรกๆมันอาจจะดีคุณอาจจะใช้โมเดลนี้ได้กับรัฐบาลที่มันไม่มีผลงานแต่พอคุณมาเจอรัฐบาลที่เขามีผลงานทำงานเป็นเนี่ยไอ้โมเดลนี้มันก็เลยใช้ไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยการขับเคลื่อนการเมืองด้วยการด่าการใส่ร้ายป้ายสีการด้อยค่านะครับมันเหมือนผมขอยืมคำพูดของคุณพิธานะก็คือติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปมันก็ผิดเท่ไหม มีคำพูดเท่ๆแบบนี้รู้สึกแบบลอยเลยเว้ยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเมื่อพรรคก้าวไกลติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะครับเม็ดต่อไปมันก็ต้องผิดมันจะถูกเป็นไปไม่ได้หลายครั้งหลายคราที่มันผิดแล้วมันพาให้พรรคเนี่ยมีแต่คะแนนลดลงมีแต่ภาพลักษณ์ที่แย่ลงถ้าคุณนะครับติดกระดุมเม็ดแรกผิดบ่อยๆนะผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนมาใส่เสื้อยืดจะได้ไม่ต้องติดกระดุมเพราะว่ามึงติดกี่ทีมึงก็ติดผิดอะนะ <laughs> ก็ใส่เสื้อยืดไปเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องมาติดผิดเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็แล้วแต่ก็ลองไปพิจารณาดูเองแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ1 2 3ที่ผมพูดมาเนี่ยมันทำให้พรรคส้มแพ้การเลือกตั้งในจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงที่ผ่านมาก็คือจังหวัดราชบุรีแล้วก็อาจจะแพ้ต่อไปถ้ายังไม่หัดที่จะติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกสุดท้ายนะครับผมขอฝากถึงสลิ่มเฟสหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้มีบางคนออกมาเรียกร้องให้ทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยไปกราบพรรคร่วมไปกราบฐานเสียงที่เป็นสลิ่มเฟสหนึ่งเนาะที่ไปช่วยลงคะแนนเสียงให้กับสสพรรคเพื่อไทยในจังหวัดพิษณุโลกก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณเสียงที่ไปลงคะแนนให้จริงๆนะครับว่าขอบคุณมากที่ไปลงให้ส่วนอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่มาพูดให้พรรคเพื่อไทยไปกราบไปอะไรนะมันเป็นคำพูดออกจะดูแคลนกันไปหน่อยนะครับมันเป็นคำพูดที่ถ้าผมไปเรียกร้องแบบนี้ในจังหวัดราชบุรีบ้างจะเป็นยังไงเพราะว่าคุณก็ต้องยอมรับใช่ไหมว่าในจังหวัดราชบุรีคนเสื้อแดงก็ไปลงคะแนนให้ฝั่งคุณแต่ว่าไม่เห็นมีคนเสื้อแดงหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เสื้อแดงไปเรียกร้องให้คุณมากราบเลยมาขอบคุณมากราบเรานะเนี่ยการพูดอย่างเงี้ยมันแสดงถึงสันดานที่ไม่ดีมันกำลังจะไปกันได้ดีอ่ะคนที่มีความขัดแย้งกันมายาวนานกำลังจะหลอมรวมกันกำลังจะเลิกขัดแย้งกันแล้วไปด้วยกันข้างหน้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าคุณมาใช้สันดานส่วนตัวใช้อคติส่วนตัวถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใหญ่มีคนติดตามเยอะจะพูดอะไรก็ได้จะหารากอะไรก็ได้อย่างนี้หรอมันไม่ไหวนะฮะผมบอกเลยว่าขอบคุณสลิ่มเฟสหนึ่งจริงๆที่ไปช่วยลงคะแนนเสียงให้แต่ผมขอบคุณสลิ่มเฟสหนึ่งนะผมไม่ได้ขอบคุณคุณนะเพราะว่ายังไม่เห็นมีใครออกมาบอกเลยว่าเอ้ยต้องไปกราบเขานะเพราะเขาลงคะแนนเสียงให้ก็คงคิดเลยแหละว่าการไปลงคะแนนเสียงให้พรรคเพื่อไทยในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับมันก็คือการตอบแทนให้กับครั้งที่เสื้อแดงไปลงคะแนนเสียงให้ฝั่งคุณในราชบุรีเพราะงั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องของบุญคุณอะไรมันเป็นเรื่องของการที่เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือเรารู้สึกว่ามันมีความคิดทางการเมืองที่เป็นขยะรุนแรงชิ้นหนึ่งอ่ะซึ่งเราควรจะร่วมกันเพื่อไม่ให้ขยะชิ้นนี้มันส่งกลิ่นเหม็นเน่าเราก็ร่วมกันในการใช้การเลือกตั้งไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้ระบบอะไรที่มันผิดกฎหมายนะเราใช้ระบบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับไปช่วยกันแต่ว่าคุณกลับมาใช้อคติส่วนตัวพูดให้บรรยากาศดีๆแบบนี้มันแย่ ผมแนะนำให้คุณดูว่าสันดานแบบพรรคก้าวไกลมันทำให้พรรคเขาอะย่ำแย่แล้วก็ถดถอยขนาดไหน วันนี้นะครับเมื่อคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายสลิ่มเฟสหนึ่งอะไรที่มันเริ่มดีขึ้นมา อะไรที่มันเริ่มทำให้คุณดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา ให้ดูพรรคก้าวไกลให้ดูฐานเสียงพรรคก้าวไกลไว้ว่าอะไรที่ทำให้เขาถดถอย เพราะงั้นเนี่ยอะไรที่คุณเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นก็อย่าไปทำตามก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ใหญ่บางคนนะครับของสลิ่มเฟสหนึ่งขอบคุณครับ